I only call you when it's half past five. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำตามจุดอะไรวะ <laughs> ผมจะมาทำการหาจี้ใหม่นะที่แรกผมก็คิดว่ามันไม่ดีหรอกแต่อยากมีไงเออ อยากมีแค่นั้นเลย คือ ผมว่าบางตัวที่มันอาจใช้ได้ก็แบบมันก็มีตัวที่เด้งเข้าหาฝ่ายตรงข้ามแล้วมันก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจี้ป่วนที่พอสมควรที่จะหานะคือถ้าผมแบบอยากอยากจะแบบเอามาเล่นๆเฉยๆก็น่าสนใจอยู่จี้นี้แต่ถ้าเอาจะเอามาวินก็อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ผมว่าถ้ามันป่วนอ่ะก็ป่วนดีนะคือเจ็ดสิบห้าผมทอยแบบตกเขาตกเขาตกเขาเงี้ยเออเขาเด้งเข้าเกาะล้างเกาะล้างเกาะล้างเงี้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะทำลายจังหวะไอดีอยู่นะเออแค่นี้แหละที่ผมคิดได้ <laughs> ผมก็เลยว่าจะมาตามหาซะหน่อยนะสำหรับจี้นี้ โอเคแล้วไอ้ช่วงที่ผมรีวิวไปผมก็ได้ต้องบอกว่าได้เลยวะไหนวะได้มาแค่หนึ่งอันเองนะคือผมว่าอันที่น่าจะหายากก็คือไอ้ที่จอดแน่เลย โอเคตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ประมาณ ห้าพันหกร้อย นะ ห้าพันหกร้อย เราก็จะมาหากัน แต่ผมก็ไม่รู้จะใช้เท่าไหร่แต่ใช้ยากหรือเปล่ารู้สึกว่าช่วงนี้ผมใช้นี่ยากเหลือเกิน เต็มอีกแล้วเลยเนี่ย ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมเวลาทำอีเวนต์จี้ทีไรแม่งรู้สึกสูญเสียโคตรเยอะ ขายเลยนะไม่ต้องเก็บมาหรอกเปลือง <laughs> เออผมว่าตรงนี้ดีกว่าวะแม่งตรงเมื่อกี้ ผมเล่น หลายรอบแล้วไม่ขึ้นเลย เอาอีกแล้ว เฮ้ยได้เรือมาวะ ได้เรือสีน้ำเงินมานะ โอเคเรือสีน้ำเงินครบแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ท่าเรือเท่านั้นเอง อาจจะเออ เรือสีน้ำเงินอีกแล้ว เฮ้ยท่าเรือผมจะได้ป่าวะ ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ววะ เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โห เย็ดเค เฮ้ย เรือสีน้ำเงิน เฮ้ยคือผมไม่ได้ท่าเรือเลยวะเฮ้ยเฮ้ย คือแล้วเรื่องของเรื่องผมว่าแบบเวลาผมมีเพชรเยอะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมทำอีเวนต์อื่นแล้วมันจะได้ยากไงเออผมเลยอยากมีสักประมาณสักนิดนึงนิดนึงก่อนละกัน <laughs> ตรรกะอะไรวะเนี่ยโอ้โหคะแนนของขวัญเต็มละแล้วผมใช้คะแนนของขวัญก่อน ตอนนี้ผมก็ได้เรือสีน้ำเงินมาห้าชิ้นนะแต่ท่าเรือผมไม่โผล่มาเลยครับ ก็น่าจะค่อนข้างที่จะยาก ยากแหละยากสำหรับไอดีผมอะทำไมผมเห็นคนนึงเขาเปิดเปิดได้กันง่ายจังวะ Let's เนี่ยดูชื่อยังเพิ่งขึ้นลีหลังอยู่เลย นี่ไง เรือสีน้ำเงินมาเลย <laughs> เฮ้ย ผมอยากได้ท่าเรือครับ ผมอยากได้ท่าเรือครับ โอ้โห ผมได้มาหกมาหกชิ้นแล้วอะ คิดเอา ดูดิ ท่าเรือผมไม่มีเลยครับ ท่าจอดเรือ ยิดเค เวนอีกแล้ว ทำไมผมทำอีเวนจี้แล้วมันห่วยทุกทุกตลอดเลยวะ แม่ง ล็อกก็เปล่าวะ ล็อกไอเดียเปล่าวะ โอ้โธ่ อืม ขายให้หมด จอดที่จอดครับ ที่จอด จอด จอด ไม่มีเลย เฮ้ย เขากลั่นแกล้งหรือเปล่าวะ โอ้โห let's go baby baby เฮ้ย ทำไมอีเวนต์จี้ผมเสียแต่ละรอบแม่ง ห้าพัน อัพตลอดเลยวะ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่ามันไม่ใช่ทางแล้วอะในการหาจี้อะ โอเคนะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็หาไปเรื่อยๆ <laughs> คำตอบถ้าเราอยากได้ก็แค่หาเอง โอ้โห แม่ง แต่แต่ยากจริงนะ โคตรยากเลย คือถ้าเรือไม่มา น่าจะ น่า น่าจะมาประมาณ สามพันน่ะ ดูแล้วอะ เหมือนรอบก่อนอะ อุ้ย มาแล้วท่าเรือหนึ่งครับ โอ้โห มาตอน มาตอนเท่าไหร่เนี่ย ที่แรกผมมี ห้าพันหก มาตอน พันสาม นะ พันสาม มาแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาเรื่อยๆแล้วผมว่า มาหนึ่งก็ต้องมาสอง มาสองก็ต้องมาสาม มาสามก็มาสี่ แล้วก็จนได้แล้วครับ โอ้ย เต็มไวจริงๆเลย ผมว่าผมเอาไปแลกก่อนดีกว่าไหม แลกสักอันแล้วกัน แลกอันนี้ก่อน ให้มันลดไง ให้จี้มันลด แต่มันก็ไม่พออยู่ดีอ่ะ เออ ผมก็ต้องขาย โอเค ถือ ถือว่าตะลุยหาต่อนะครับ มือท้อง มือท้อง โอ้โห แม่ง เยี่ย โอ้โห ยิดเค ได้เรื่อยอะครับ ได้เรื่อยอะ โอ้โห นึกว่าจะได้ไอ้นั่นมาแล้วท่าเรือ แม่งได้เรือ เอ้ย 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 โอ้โห เรืออีกแล้ว เรือสีน้ำเงินอีกแล้ว อุ้ย โอ้โห จะดีใจแล้วหน่อย หลอกหลอก หลอกล่อไง เขาเรียกว่าหลอกล่อ โอ้โหดูดิ ดูดิ โอ้โห ผมอาจจะไม่ไม่ดวงเรื่องจี้จริงๆว่ะ <laughs> ทำไมแต่ละรอบมันเสียมันเสียเยอะจังวะ โอ้โห อันนี้แม่งโคตรโคตรโคตรแย่อะได้ได้ได้โคตรแบบโคตรไอ้นี่เลยอะ อัตราการ drop นี่แบบโอ้โหอยู่ไกลลิบโลกอะ แค่อยากได้เรือครับ อยากได้เรือมาพายเล่นอะ เย่แต่ผมว่าถ้า อีแพดหน้ามันก็น่าจะมีการไอ้นี่แน่เลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรที่หาจี้อ่ะซื้อจี้อ่ะเออผมว่าก็น่าจะมีนะ ก็ต้องรออ่ะเออแม่งตอนนี้ก็ได้แต่แบบแค่คิดกันไปเฉยๆว่าจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ผมก็ได้ยากเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เฮ้ยเขาได้ใส่มาเปล่าวะไอดีผมอะ เออเขาได้ใส่เรือมาเปล่าวะ ที่จอดอะ มีแต่เรือแต่ไม่มีที่จอดโอ้โหได้หมวกเป็นไงล่ะ <laughs> ได้หมวกได้หมวกนักแข่ง หมวกเทปเอ้ยที่จอดมาอีกแล้วสวยเหลือแค่อันเดียวนะครับก็ผมว่าใช้นี่ดีกว่า เออขายก่อน ขายเกรด B ตอนนี้ก็เสียไป สองพันสามร้อย สองพัน สองพันสองร้อย สองพันสองร้อยห้าสิบ เผื่อมันจะอยู่ในนี้ครับก็ต้องรอลุ้นกันอีกแค่ทีเดียวเท่านั้นอีกแค่จี้เดียวเท่านั้น ฮัลโหล motherfucker ไม่ออกวะ เฮ้ย แค่ท่าเรือออกมาก็ได้มากตรงเนี้ยปั๊บไม่มีครับ โอ้โหหมดเต็มอีกแล้ว ทำจริงผมก็ไม่อยากจะขายนะเผื่อผมได้เลยไงเออผมก็ไม่รู้จะที่ไหนมาอัพเหมือนกัน <laughs> โอ้ยตกใจนึกว่าได้เลยแม่งเกือบแล้วเกือบแล้วเออ เอซุ่มต่อครับ เหลือแค่ ท่าเรือเดียว โอ้นึกว่าจะได้โอ้เรือมาสองอันเลย โอ้โห หยุดเคล เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่มันดีนะมันมันแค่ลุ้น A ไงลุ้น A มันได้ลุ้นเรื่อยๆไง ถ้าลุ้น A บวกคือแบบมันต้องรอแสงสว่างไงเออซึ่งผมก็ไม่ชอบเลยเวลาเวลาแบบรอแสงสว่างเหมือนอีเวนท์ที่แล้วอะคือแบบโอ้โห มันไม่มีสิทธิ์ลุ้นอะเนี่ยพอมาเองยังยังแบบยังอุ่นใจกว่าเลย เพราะเพื่อมันจะมาไง ดูดิแต่ไม่ไม่ไม่มันก็ไม่มานะเออไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เฮ้ย ผมอาจจะดวงดีแค่เกมบางเกมแต่ไม่ใช่เกมนี้หรือเปล่า <laughs> อีกแค่อันเดียวนะ ว่าโถทำไมให้ยากจังล่ะพะคุณ เอาดิ ไม่มีครับ โอ้โห ขายอีกแล้ว ไอ้นี่ก็เริ่มน้อยแล้วครับ เพราะมันเริ่มได้ปัดขึ้นไปเป็น S กะ G นี้ ท่าเรือครับ ท่าเรือครับ ท่าเรือ โอ้โห แม่งได้โคตร ได้โคตรนานดีกว่า เออ คือยังไงมันก็ไม่น่าจะเกินสัก สี่พันนะมั้ง ไม่น่าจะเกินนะมั้ง ชื่อขึ้นแล้วอะชื่อขึ้นข้างบนละแต่มันไม่ขึ้นในนี้ไง เออ อย่างเกลือเคยเกลือเลย โอ้โห เกลือจริงครับ ไม่มาแล้วอะ เอ้ยมันรู้หรือเปล่าว่าเหลือแค่อันเดียวเนี่ย มันรู้ว่าเปล่าวะ เออมาแล้วจบครับ เออถึงว่าไอ้นี่ขึ้นมาข้างบนก่อนเลย นะ ก็สรุปก็ปิดไปประมาณเท่าไหร่วะสามพัน สามพันหนึ่งร้อยเฮ้ยสามพัน สามพันห้าสิบ อืมสามพันห้าสิบปิดไปสามพันเพชรนะครับสำหรับจี้นี้ก็ สามารถคิดและตัดสินใจกันได้ แต่ผมอยากได้เฉยไง อืม เพชรเหลือไง เออ ก็เลยอยากได้ไง แต่ผมไปอ่านประกาศมาทำไมมันเหมือนมันไม่มีมันมันไม่มีเพชรให้วะหรือเปล่า หรือคิดไปเองหรือยังไง เฮ้ยก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนออฟก่อน ไอ้แรกออฟพูดผิดครับ โอเค นี่ก็เลยมาสองอันนะ ปล่อยแม่งแล้วไม่สนใจแล้วครับ อืม ไม่สนใจแล้ว นี่แสงเกียรติยศ หมดวันที่ยี่สิบหกก็อีก สองสาม วันก็หมดแล้วครับสำหรับออฟนี้ก็ ถ้าอยากหาออฟก็หากันได้ครับ แต่ถ้าอยากหาจี้ก็จะยากหน่อยนะ แต่อาจจะไม่ยากก็ได้เพราะเห็นคนอื่นก็เสียกันไม่ถึงพันนะเออของผมก็อาจจะคูณสามของคนปกติไปไง เออ น่าจะเป็นเช่นนั้นนะ <laughs> เออ ไหนว่าผมต้องเอา S ใช่ไหมนี่ เรียบร้อยครับ ก็ แล้วก็อัพไปเป็น เอ้ย กดผิด เอ้า กดผิดอยู่นั่นแหละ ผิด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 อยู่นั่นแหละปะโท นี่เรียบร้อยครับ เอบวกไม่มีแล้วอะ <laughs> เออ เอา S ดีกว่าวะไม่ต้องไม่ต้องเก็บอะไรหรอกบางทีอะคือที่เยอะดิไม่ไม่ใช่การ A A บวกเราอะเหลือแต่ S อะที่เยอะอะแล้วมันไม่ได้เป็นไอ้นี่ด้วยนะ มันไม่ได้เป็น S บวกเลยอะมันเป็นจี้ที่ทับถมกันอะ อืม เหลืออะไรบ้างวะเนี่ย เอ่อ ต้องเปิด เปิด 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 ต้องเปิดตาดูก่อนว่าจี้ไหนไม่ได้ใช้ เอ่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไม่ชอบล็อกอันนี้เลยวะ มันจี้ไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกเป็นจี้ของอะไรวะ มันเป็นจี้ของลิงก์ไง เออ ผมเลยแม่งตัดทิ้งแม่ง เย็ดความโหด นี่ก็คือออฟนะ ออฟ แต่ก็ไม่รู้จะได้อะไรอ่ะ โอ้โห ไม่เอานะ ไม่เอานะ ผมเป็นผมผมผมไม่เอามุดอยู่แล้ว ไม่รู้จะเอามาทำไมอ่ะ อืม น่าสนใจ โอเค เก็บไปก่อนแล้วกัน <laughs> ก็นั้นก็ประมาณนี้นะ ก็สรุปผลในคลิปนี้ผมก็ได้ทำการสุ่มหาจี้นี้ใช้ไปประมาณ สามพัน นะ สามพันห้าสิบ เพชรก็ได้มา ก็เรทของผมก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน เพชรก็จะได้ A บวก หนึ่งชิ้นนะ เฮ้ย ไม่ใช่ A บวก A A ท่าเรือ หนึ่ง ชิ้นก็สามารถไปหากันได้นะ ถ้าอยากหานะ เออ ต้องเน้นด้วยอยากหา เพราะทุกอย่างที่ผมพูดไปในแต่ละคลิปมันก็ไม่เคยเหมือนกันสักอย่างอยู่แล้ว บางครั้งผมคิดอีกอย่างผมก็พูดในคลิปนั้นอีกอย่าง พอผมได้คิดอีกอย่างผมก็มาทำอีกอย่างมันก็เลยไม่เหมือนกันนะ เออ มันก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปสุ่มก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ